สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน เหลือเวลาอีกไม่ถึงเดือนนะครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ ของเราจะเดินทางไปประเทศสหรัฐประชาชนจีนนะครับ เพื่อแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพนะครับชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบสุดท้าย โดยทีมชาติไทยของเรานะครับตอนนี้เนี่ยมีการเตรียมการ เพิ่มเติมผู้เล่นเข้ามา เป็นลักษณะที่เป็นผู้เล่นลูกครึ่งนะครับเป็นผู้เล่นที่เสริมความแข็งแกร่งไม่ว่าจะเป็นแนวรุกแนวรับนะครับ ข่าวคราวของพีรวัตรฟินบาวนะครับก็มีโอกาสครับที่จะมาร่วมทีม ยู ยี่สิบ ในชุดนี้ถือว่าเป็นข่าวดีมากนะครับ ที่ผมพูดถึงพีรวัตรไปเนี่ยคือเขาติด ทีมชาติเยอรมันนะครับในรุ่นเยาวชน และเขามีสิทธิ์ที่จะ เล่นกับทีมเยาวชนทีมใดก็ได้ครับพีรวัตรฟินบาวไม่ใช่ลูกครึ่งนะครับแต่เป็นนักเตะไทยที่มีคุณพ่อเป็น ชาวสุรินทร์แล้วก็คุณแม่เป็นชาวศรีสะเกษ ดังนั้นครับพีรวัตรมีสิทธิ์จะเล่นเต็มที่ครับกับทีม ยู ยี่สิบ ของเราเพื่อที่จะนะครับลุ้นนะครับที่จะเข้ารอบลึกๆในเอเชียนคัพรอบสุดท้าย และยังจะมีลุ้นนะครับในการไปแข่งขันฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายในรุ่น ยู ยี่สิบ โดยพีรวัตรฟินบาวนะครับเพิ่งจะมีอายุได้สิบเจ็ดปีเท่านั้นเองครับ ยังมีอนาคตอีกไกลส่วนสูงน้องก็หนึ่งร้อยเก้าสิบกว่านะกล้ามเนื้อร่างกาย สูงกว่าผู้ใหญ่บ้านเราครับสำหรับน้องพีรวัตร นอกจากจะติดทีมชาติเยอรมันชุดเยาวชนแล้วนะครับพีรวัตรฟินบาวยัง มีสัญญาเล่นอยู่กับสโมสรคาซูนะครับในเยอรมันซึ่งเป็นสโมสรชื่อดังนะครับ แล้วก็ยังมีคนหนึ่งครับที่เป็นนักเตะลูกครึ่งก็คือไอแมนเที่ยงคำ กองหลังวัยสิบแปดปีของสโมสรวีดัสคาซาบลังกาครับในโมร็อกโก ก็มาร่วมฝึกซ้อมในแคมป์ที่สองในระหว่างวันที่สิบถึงวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนนี้แล้วนะครับ แล้วก็นักเตะไทยที่เราประจำทีมอยู่แล้วนะที่เป็นลูกครึ่งที่มีฝีเท้าดี แต่ไม่ค่อยได้พูดถึงกันนะ ที่จริงแล้ว เรามีนักเตะฝีเท้าดีอยู่รุ่น ยู ยี่สิบ นะครับเพียงแต่ว่ามันมีกระแสบางอย่าง นะครับที่พัดกระพือมาทำให้เรา มองข้ามนะครับหลายสิ่งหลายอย่างไปสำหรับนักเตะที่มีฝีเท้าดีรุ่นเยาวชนของเรา ที่เป็นลูกครึ่งก็ได้แก่เคเรนธนาดอนไลอันครับ จากสโมสรพอร์ตเวล เอฟ ซี นะครับทีมในลีกทูประเทศอังกฤษเนี่ยทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ได้นะครับ เซ็นสัญญาให้เข้ามาร่วมทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับจากนั้นนะครับน้องเคเรนธนาดอนไลอันเนี่ยก็ได้โชว์ผลงานนะครับใน การแข่งขันฟุตบอลแชมป์แห่งชาติอาเซียนในรุ่น ยู สิบเก้า ปีนะครับเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาเนี่ย สร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมลงทุกแมตช์ยิงได้เกือบทุกแมตช์ครับ เป็นเป็นนักเตะที่ผมบอกไว้เลยครับว่าเราจะมองข้ามไม่ได้เลย สำหรับเคแลนธนาดอนไรอันเนี่ยผม ผมคิดว่านะเขายิงได้สม่ำเสมอ เขามีสไตล์การเล่น มีมี basic ฟุตบอลนะครับมาจากอังกฤษ แล้วเขา เป็นผู้เล่นที่ผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยจะเป็นกำลังหลักเลยนะสำหรับทีมชาติไทยเนี่ยถ้าเกิดอิชิมองเห็นนะ ตอนนี้ ยู ยี่สิบ อาจจะขึ้นมาร่วมทีมนะครับทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม กับทาง โค้ชนะครับนิชิกยะก่อนก็ได้ เพราะว่าเขาเป็นกองหน้าตัวเป้าที่เรากำลังขาดแคลนอยู่เนี่ย ทรงประสิทธิภาพมากครับเคแลนเนี่ย น้องเขาชอบนะครับชอบดนตรีแทร็ปนะ เคแลนเนี่ยเขาชอบฟังเพลงของวงฟิวเจอร์ครับ ซึ่งในดนตรีแทร็ปเนี่ยมันจะเป็นดนตรีที่สนุกนะ ฟังแล้วผมชอบ เพลงที่ผมเอามาทำในในช่องผมเนี่ย ได้หลายเพลงเป็นแทร็ปนะครับแทร็ปเนี่ยจะเป็นสไตล์คล้ายๆฮิปฮอปเหมือนแรปนั่นแหละแต่แทร็ปเนี่ยมันจะมี อ่าเยื่อเพลงอีกแบบหนึ่งนะที่ผมชอบผมชอบกว่าฮิปฮอปอีกสำหรับแทร็ป ในตอนนี้ก็จะมี วงชื่อดังนะอย่าง Gucci Gang หรือว่า Future เนี่ยเคแลนธนาไรอันเนี่ยชอบวง Future ครับ ขอให้เปิด Future มาชอบทุกเพลงเขาบอกว่างั้นนะ ผมเองก็ใช้แนวเพลงแทร็ปนี่แหละในการเป็นแนวในการทำเพลงของผม นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบฟังเพลงในรายการผมนะ ผมจะมีเพลงวนเวียนมาให้ฟังเรื่อยๆครับ สำหรับเพลงให้กำลังใจทีมชาติไทยของเรา ก็ผมอยากให้กำลังใจนะเคแลนธนาดอนไรอันเนี่ยผมชอบมาก แล้วก็ในทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ ชุดนี้เนี่ย ยังมีนักเตะไทยนะที่เป็น นักเตะพรสวรรค์ นะครับที่ที่เราจะลืมไม่ได้เลยก็คือธนกิจโชติเมืองปักครับนักเตะคนนี้มีอนาคตยาวไกลแต่เราก็ดูไปเรื่อยๆนะ ยู ยี่สิบ มีสองทอธงครับธนาดอนไรอันกับธนกิจโชติเมืองปัก และยังมีนักเตะที่ดีๆหลายคนนะ เสียใจครับที่ ยู ยี่สิบ ยู สิบเก้า ของเราในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย ผมไม่รู้ว่ากระแสข่าวมาจากไหนเป็นกระแสข่าวแรกนะ ทำให้เกิดในลักษณะที่ ออกจะเป็น ทับถมบูลลี่พอสมควรนี่ผมพูดตรงไปตรงมาเลยนะ ผมเองทำคลิปเกี่ยวกับ ยู ยี่สิบ มาเยอะแล้วและผมเห็นว่านะนักเตะชุดนี้เขามีวุฒิภาวะในการก้าวข้ามบางจุดนะไปเล่นในเกมที่ยากกว่า และทำผลงานได้ดีสามารถแก้มือชนะอินโดนีเซียได้คืนนะครับ ในการแข่งขันฟุตบอล โซลซอนดัตครับ นะครับที่ กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ เราได้รองแชมป์จริงครับแต่เราแก้มือนะ สามารถ ตบทีมชาติอินโดนีเซียนะครับที่สนามกลางเกาหลีได้โดยอินโดนีเซียไม่ไม่มีข้อได้เปรียบเรานะในด้านเสียงเชียร์สภาพสนามที่เราไปแข่งขันในแชมป์ชาติอาเซียนเราโดนหมดครับพักผ่อนก็น้อยเจอเกมที่โหดหิน นะครับแล้ว ยู ยี่สิบ ของเราเนี่ย ได้รองแชมป์นะสามารถปราบมาได้หมดเลยแม้กระทั่งออสเตรเลีย ทีมนี้เป็นทีมเป็นทีมที่ผมสงสารที่สุดนะ ยู ยี่สิบ เนี่ย แล้วน้องเคแลนเนี่ยน้องธนกิจเนี่ยก็เล่นดีมาก นะครับแต่มันมีกระแสบางอย่างนะที่เป็นกระแสลบตรงนี้แหละครับบ้านเรานี่แหละแฟนบอลเรานี่แหละ คือจริงๆแล้วเราดูเกมเราดูดูลักษณะที่จริงแล้วผลรวมของการแข่งขัน ยู ยี่สิบ ไปดีมากนะครับ และยังมีโอกาสก้าวไปอีกเยอะทัศนคติที่เรามีอคติต่อกันเนี่ยทำไมเราไม่ลบออกครับ ทำไมเราไม่ลบออกผมก็มีคนชอบคนไม่ชอบนะ แต่ผมเห็น ภารกิจส่วนรวมนี่เป็นเป็นเรื่องหลักเลย แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราต้องอยู่กฎบนกฎของความไม่แน่นอนนะ เราจะไปจับอะไรให้มันมั่นลักษณะที่มัน สูงเกินกว่าการให้อภัยและการให้กำลังใจกันเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ถูกต้องนะ นะครับ ยู ยี่สิบ เราต้องให้กำลังใจกับทีมชาติไทยของเรา นักเตะนะครับไม่ใช่ว่าเขาไปตกอยู่ทีม ยู ยี่สิบ แล้วเขาต้องมาโดนชะตากรรมแบบนี้นะ เราจะสูญเสียสิ่งที่ที่แย่มากๆนะที่ที่ที่เราจะต้องสูญเสียนักเตะสำคัญไปหลายๆคน เราช่วยกันประคับประคองดีกว่าครับ แล้วก็สิ่งที่เรามองเห็นนะครับอย่าเชื่อใครให้มากครับแม้กระทั่งอย่าเชื่อผมนะ อย่าเชื่อผม อย่าเชื่อกูรูให้ท่านเชื่อใจท่านเองในฐานะท่านเป็นพีระมิดฝั่งซ้าย ที่มีศักดิ์ศรีนะเสมอกันกับทางด้านฝั่งขวาคือมืออาชีพ ท่านต้องเชื่อหัวใจท่านท่านต้องเชื่อสายตาของท่าน ในหัวใจท่านต้องมีความ รักนะครับความหวังดีกับทีมชาติไทยของเราทุกรุ่นเราเป็นคนไทยด้วยกันแล้วก็เราจะต้องมองในทัศนคติที่บวกนะครับให้กำลังใจกัน และเราต้องมีอภัยนะ มีอภัยแล้วผมพูดง่ายๆว่าทีมชาติไทยเราทุกชุดตั้งแต่ประวัติศาสตร์มาเนี่ยผมดูฟุตบอลมา สี่สิบห้าสิบ ปีเนี่ย ทีมชาติไทยเรามีมีเรื่องราวจะให้ตำหนิติเตียนมากมายครับทุกชุดเลย ไม่เว้นแต่ชุดที่เราว่าดีที่สุดนะ นะครับ ประเด็นอะไรครับที่เราไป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 หยิบปัญหานี้มาตำหนิทีม ยู ยี่สิบ ไม่ยอมหยุด เรามาตำหนิทีมชาติไทยเรื่องเสมอเราไม่ยอมหยุด สิ่งเหล่านี้ผมถามว่าเราไปได้ข้อมูลมาจากไหนแล้วทำไมข้อมูลที่มันได้แย่แบบมันฝังลึก ฝังลึกใน memory chip ของเราในสมองเราอะ ทำไมเราไม่ตัดออกครับ มันเป็นสิ่งที่มันทำให้ให้เราไม่ไม่ไม่มีความแจ่มใสนะ มันทำให้เรามีแต่ความคิดลบๆนะ นะครับ รอดูสิครับตอนนี้นะครับไอแมนเที่ยงคำมาแล้วนะ แล้วยังจะมีพิรวัตรฟินบาวเสริมเข้ามาอีก นะครับแล้วก็ธนดลไรอันเนี่ยผมคิดว่าเป็นนักเตะที่มีอนาคตมาก ธนกิจโชติเมืองปักก็เช่นเดียวกัน ตอนนี้นะครับโค้ชเอเมอร์สันเปเรราเนี่ย ตอนนี้เขาได้เปิด open นะสำหรับ การรับนักเตะที่มีฝีเท้าดีๆตอนนี้นะมีนักเตะเข้ามาเสริมอีกเยอะนะ ตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะซึ่งทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ เราจะไปแข่งขันที่ประเทศสหรัฐประชาชนจีนนะครับในช่วง วันที่หกถึงวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์วันที่หกนี้แล้วนะครับ วันที่หกวันนี้วันที่สิบมกราคม เหลือเวลาเพียงยี่สิบ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดวันนะเราจะแข่งขันแล้วไม่ถึงเดือนนะ นะครับเป็นทัวร์นาเมนต์ที่เราจะต้องช่วยให้กำลังใจน้องๆ ยู ยี่สิบ ให้มาก เพราะว่า ยู ยี่สิบ ชุดนี้นะจะต้องเจอศึกหนักเลยอยู่ร่วมสายกับทีมชาติเกาหลีทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ จุดนี้เราต้องร่วมใจให้กำลังใจน้องๆเขาด้วย นะครับต้องฝากไว้ตรงนี้นะครับ สำหรับเพื่อนนะครับมีคำถามมาสำคัญเลยเกี่ยวกับทีมชาติไทยของเราเอาเป็นองค์รวมก่อนแล้วกันมีคำถามคำถามหนึ่งบอกว่า ตอนนี้นะครับมีข่าวคราวกระแสข่าวคราวเกี่ยวกับ อะคาเดมี่นะของเวียดนามเขามีการพัฒนาอะคาเดมี่ได้ยอดเยี่ยมมากคืออะคาเดมี่คือ จุดเริ่มต้นนะครับในการอนุบาลนักเตะในแต่ละประเทศนะครับว่าจะมีการพัฒนาแค่ไหน โดยข่าวออกมาจากนะครับ ท่านผู้ทรงคุณวุฒินะครับ ในวงการฟุตบอลไทยที่เป็นคณะกรรมการนะครับให้ตรวจให้คะแนนนะอะคาเดมี่ต่างๆตามโครงการขององค์กรใหญ่ ทางฟุตบอลของโลกนี้นะครับของเอเชียเรา ก็ถือว่าเป็นเป็นมุมมองนะครับมุมมองหนึ่งซึ่งเราต้องยอมรับนะครับว่าอะคาเดมี่ของเราเนี่ย นะครับอาจจะยังไม่สามารถจะสู้อะคาเดมี่ที่มีมาตรฐานสูง ในระดับยุโรปนะครับอย่างเยอรมันหรือว่าอย่างอังกฤษได้ นะครับแต่ว่าทางย่านอาเซียนของเราเนี่ยอย่าง เวียดนามเนี่ยเขาพัฒนาอะคาเดมี่เขาได้มีมาตรฐานค่อนข้างจะดีนะครับเขาให้ดาวกันครับ อาจจะเป็นระดับสองดาวสามดาวนะครับ แล้วก็อะคาเดมี่ทางสิงคโปร์เนี่ยเขาก็มีมาตรฐานดี ก็ถือว่าเป็นการพัฒนาฟุตบอลขึ้นมาตามมาตรฐานฟุตบอลยุคใหม่ สำหรับบ้านเรานะครับที่เป็นรูปธรรมก็จะมี หลายอะคาเดมี่ครับก็อาจจะมีอะคาเดมี่ที่เป็นรูปแบบที่เป็นมาตรฐานก็ของชลบุรี เอฟ ซี ของเราครับก็มีอะคาเดมี่ที่เป็นมาตรฐานนะ แล้วก็อาจจะมีอะคาเดมี่ของบุรีรัมย์นะแต่มันยังเป็นอะคาเดมี่ที่ยังไม่เป็นรูปแบบที่ชัดเจน ดังนั้นครับองค์ประกอบต่างๆที่มีการให้คะแนนเป็นดาวกันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสนามไม่ว่าจะเป็นโค้ชไม่ว่าจะเป็นวิธีการฝึกสอน ระดับต่างๆที่อาจจะมีเกณฑ์วัดนะคล้ายๆกับ ระบบ Talent ไอ ดี ของเรานี่แหละในการคัดเลือกนักเตะอันนี้คือการคัดเลือกอะคาเดมี่ ดังนั้นครับกระแสข่าวๆที่ออกมาเนี่ยว่าเวียดนามเขามีอะคาเดมี่ที่มีดาวเยอะกว่าเรา รวมทั้งสิงคโปร์ด้วยอย่างเงี้ย ผมก็ไม่อยากให้ท่านกังวลมากครับเพราะว่า กฎของความไม่แน่นอนครับ อันนี้จังเลยนะเรื่องแบบนี้ ถ้าเรา ทราบข้อมูลมาแล้วมันจะทำให้จิตใจเรา ตกเนี่ยเราดึงจิตใจเราคืนครับ องค์รวมขององค์องค์รวมของฟุตบอลมีทีมชาติเยาวชนโค้ชครอบครัวฟุตบอลครับ มันมีหลายองค์ประกอบ องค์ประกอบเหล่านี้ผมเชื่อว่าอยู่ในสายสายตานะของนายกสมาคม อของเรานะครับแล้วก็ท่านประธานเทคนิค แล้วก็หลายๆคนที่มีส่วน ในการบริหารนะครับสโมสร ต่างๆไม่ว่าจะเป็นไทยลีกหรือว่าสมาคมฟุตบอลประเทศไทยเนี่ย ผมคิดว่าน่าน่าจะอยู่ในสายตาแล้ว เรารอดูต่อไปองค์ประกอบนะครับองค์ประกอบสำคัญ องค์ประกอบสำคัญแต่รายละเอียดเนี่ยอย่างเวียดนามเนี่ยเขาอาจจะมาพลาดตรงตรงครอบครัวฟุตบอลเห็นไหมครับครอบครัวฟุตบอลเขาสู้เราไม่ได้ นะทัศนคติกับแฟนบอลเขาสู้เราไม่ได้ ทีมชาติผมก็คิดว่าฟอร์มทีมชาติเวียดนามถึงแม้จะได้แชมป์ก็ยังสู้เราไม่ได้นะ โค้ชเนี่ยทัศนคตินี่ก็ไปคนละทางกับเรา เขาจะมีดีตรงเยาวชนเขามีดีหนึ่งข้อถูกไหมครับ แต่เราก็มีดีอยู่สามข้อและเยาวชนเราผมเชื่อนะอะคาเดมี่บ้านเราเยอะแยะเลยเพียงแต่ว่า มาดามแป้งเองก็พยายามจัดรูปแบบนะสมาคมพยายามจัดรูปแบบให้การสนับสนุนอะคาเดมี่ต่างๆ และตอนนี้นะ ชื่นชมนะน้องรีซอร์ธีรเทพวิโนไทยเนี่ยก็มาทำฟุตบอลนะครับในลักษณะทัวร์นาเมนต์เล็ก ที่ภาคอีสานนะรีซอร์ขับเนี่ยก็ให้การสนับสนุนกันด้วยนะครับ ถือว่าเป็นเป็นการส่งเสริมเยาวชนเราเต็มที่ในทุกภาคส่วน ช่วยกันทุกคนนะฮะที่ที่มีจิตใจรักฟุตบอลตอนนี้ ผมคิดว่าสักหน่อยนึงนะ มันควรจะผ่านการประเมินครับการประเมินนี้มันมาจากรูปแบบนะคล้ายๆกับการประเมินแบบ Talent ไอ ดี นี่แหละ นะครับในรูปแบบที่มีองค์กรหลักของฟุตบอลมาให้การสนับสนุน และข้อมูลนี้ก็ถูกต้องครับตามที่ท่านนะครับได้ให้ข้อมูลมาเรื่องนี้นะ ก็ถือว่าเป็นเป็นการมุมมองคล้ายๆ คิว ซี นั่นแหละ คิว ซี มาตรวจงานเนี่ยเขาก็มีหลักเกณฑ์นะ ตัวไหนเป็น คิว ซี ผ่านไม่ผ่านตัวจุดนั้นเป็นจุดจุดหนึ่งครับ แต่ว่าความแน่นอนของฟุตบอลในประเทศนั้นๆผมยังเชื่อใน ดี เอ็น เอ ฟุตบอลไทยและเชื่อในการพัฒนาของสมาคมนะครับว่า ต่อไปจะมีการทำให้อะคาเดมี่ต่างๆของเราสามารถไปแข่งขันกับเขาได้ นะครับตวตัวนี้อย่ากังวลครับ ท่องง่ายๆกฎแห่งอนิจจังอะไรก็ไม่แน่นอนหรอกครับ ทางเวียดนามเองเขาก็มีวิธีคิดในลักษณะ เอาพูดตรงๆนะอิทธิพลครับว่าประเทศเสรีกับประเทศกึ่งสังคมนิยมมันมันมีจริงๆนะในบ้านเราไม่ว่าจะเป็น สปป.ลาวหรือว่าเวียดนามเนี่ยวิธีคิดนะองค์องค์รวมยอดมันเนี่ย กับวิธีการดำเนินการเนี่ยมันอาจจะไปได้สักระยะหนึ่งแต่มันอาจจะติดปัญหาอะไรบางอย่างตรงนี้ก็ยังไม่แน่นอนนะตรงนี้ผมพูดแล้วฟังยากนะ นะครับผมผมพูดตรงไม่ค่อยได้มากนะครับในรายการแต่ผมเชื่อว่าคนที่อายุรุ่นผมเนี่ย ผ่านอะไรมาพอสมควรจะเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดว่ามันคืออนิจจังความไม่แน่นอนนะเรามั่นใจทำจิตใจเราให้สบายครับ ดูฟุตบอลไทยเราอย่างมั่นใจ อย่าวิตกกังวลครับแค่ข้อเดียวเรื่องเยาวชน แต่มันก็ไม่หมายความว่าเยาวชนเราจะไม่เก่งนะเห็นไหมครับ ทีมชาติเวียดนามไม่ได้ไปแข่งฟุตบอลรอบสุดท้ายเหมือนเรานะ แล้วนักเตะที่มาจากอะคาเดมี่ไหนล่ะครับ ยู สิบเจ็ด เรามาจาก Talent ไอ ดีครับ จุดนี้เราต้องมองจุดจุดจุดความไม่แน่นอนด้วยและความแข็งแกร่งทางด้านอุดมคติของเราต่างหากครับ ที่เป็นทองคำเลยตอนนี้เราทำครบสี่ข้อหรือยังเวียดนามทำครบสี่ข้อหรือยังที่จะพัฒนาฟุตบอลนะแต่ข้อมูลของอ่า โค้ชนะครับท่านผู้ทรงคุณวุฒิที่ทำหน้าที่แบบนี้ก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่ดีต้องกราบขอบพระคุณท่านด้วย นะครับ เรามีอีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับนักเตะประสบการณ์สูงนะมีเพื่อนถามมาเกี่ยวกับ เคนเนตวิลเลียมดูกอลนะครับ นักเตะวัยสามสิบเอ็ดปี ของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดซึ่งตอนนี้นะครับเขาผ่านเกณฑ์ห้าปี ในการมา อยู่กับไทยนะครับ เคนเนตดูกอลเนี่ยเป็นเป็นนักเตะที่มีประสบการณ์สูงนะครับเริ่มต้นเล่นฟุตบอลกับ บริสเบนโรอะคาเดมี่นะครับในประเทศออสเตรเลีย ก่อนจะได้รับสัญญาชีพกับสโมสร บริสเบนซิตี้ในฤดูกาล สองพันสิบสาม จากนั้นนะครับเขาก็ย้ายมาร่วมทัพกับ เอส ซี Telstar ทีมในลีกรองในประเทศเนเธอร์แลนด์หรือว่าฮอลแลนด์นี่แหละนะครับคุณคุณนี่แหละ ในฤดูกาลที่ สองพัน สิบสี่ สองพันสิบห้า ลงสนามช่วยทีมไปทั้งหมด ยี่สิบเก้า นัดครับทำได้ หนึ่ง ประตูต่อมาก็ย้ายไปสร้างชื่อกับสโมสรสปาร์ตารอตเทอร์ดัมนะครับ สาม ฤดูกาล โอ้โหครับเขาคร่ำหวอดนะอยู่ในประเทศฮอลแลนด์เลย แล้วก็สามารถพาทีมขึ้นชั้นไปเล่นในเอเรดดิวิซีลีกนะครับลีกสูงสุดของเนเธอร์แลนด์ได้ มีโอกาสลงสนามช่วยทีมในทุกรายการไป แปดสิบเก้า นัดครับ พอเข้าสู่ปี สองพันสิบแปด ได้ย้ายข้ามฟากนะครับไปอังกฤษร่วมทัพกับสโมสรเบอร์ลี่นะครับ ลงเล่นนะครับในลีกวันของอังกฤษเนี่ยกับเบอร์ลี่ไปทั้งสิ้น สี่สิบสาม นัด นะครับถือว่าเป็นนักเตะที่มีประสบการณ์สูงนะครับ เคนเนตดูกัลเนี่ยเป็นนักเตะ นะครับอดีต ทีมชาติออสเตรเลียด้วย เขาเล่นทีมชาติออสเตรเลียไป ห้า นัด คือดูกัลเนี่ยเขามี พูดได้ง่ายว่าเป็นเป็นมิดฟิลด์ห้องเครื่องที่ที่ทรงคุณค่าเลยคนหนึ่งแหละ ประสบการณ์เนี่ยเต็มเปี่ยม และเป็นตัวจักรสำคัญพอสมควรในทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เขามาร่วมทีมบุรีรัมย์เนี่ยตอนนี้เขามีสิทธิ์นะที่จะเล่นทีมชาติไทยเราได้เลยมันอยู่ที่ว่าอิชิจะเรียกหรือไม่ ตามความเห็นของผมนะครับว่าเขาเป็นนักเตะที่ถ้าเข้ามาร่วมทีมชาติไทยเราเนี่ย จะทำให้แผงมิดฟิลด์เรานี่นิ่งขึ้น อะไรก็ตามแต่ครับถ้ากระดูกสันหลังแข็งแกร่งหรือว่ามิดฟิลด์ห้องเครื่องแข็งแกร่งเนี่ย มันจะทำให้กองหน้าของเรากองหลังเราเล่นเล่นได้ค่อนข้างที่จะ smooth มีประสิทธิภาพมากขึ้นแน่นอน ตำแหน่งนี้มันเป็นตำแหน่งเดียวกันครับกับวีระเทพป้อมพันธ์นะที่ทำหน้าที่อยู่ตอนนี้ พีรดลฉ่ำรัศมีนะครับที่เรามีมิดฟิลด์ ดูก้อเนี่ยมีประโยชน์นะ เพียงแต่ว่ามันมีติดอยู่นิดนึงครับเกี่ยวกับเรื่องอายุของดูก้อหมายความว่าตอนนี้เขาอายุ สามสิบเอ็ด ปีแล้วเขาเกิดพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกครับ ถ้าจะนับดูดีๆก็สามสิบเอ็ดปี ถ้าจะจะพูดถึงอนาคตจะเป็นทีมเพื่ออนาคตไหม เขามีอายุน้อยกว่าโกอุ้มนะครับเพียง สองสาม ปี ถือว่าก็ยังยังอยู่ในจุดที่ไม่รู้ว่าเขาจะสามารถ เล่นได้ยอดเยี่ยมไปได้อีกกี่ปีนะ แต่ผมคิดว่าสำคัญไหมสำหรับเอเชียนคัพสำคัญครับ ถ้ามองถึงเอเชียนคัพเนี่ยผมเห็นควรอย่างยิ่งที่จะเอาเคนเนตดูก้อเข้ามาช่วย ตรงนี้นะครับผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์กับทีมชาติไทยเรามาก อย่างน้อยครับเรามีตัวที่จะมาเสริมแดนกลางของเรา ผมคิดว่าดีครับแต่แต่ตรงจุดนี้ก็ต้องดูว่า ทางโค้ชมาซาไดชิจะจะเรียกตัวหรือเปล่านะครับ ผมคิดว่าก็ก็ดีครับถ้าเกิดว่าเขาสามารถผ่านเกณฑ์นะ ห้าปีของฟีฟ่าสามารถร่วมทีมกับทีมชาติไทยเราได้ถือว่าจะเป็นประโยชน์กับทีมชาติไทยเรามากครับสำหรับเรื่องนี้ครับ ก็นะครับในทัวร์นาเมนต์แรกที่เราจะต้องติดตามช่วยกันให้กำลังใจ เหมือนผมพูดตั้งแต่ต้นคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง ยู ยี่สิบ ให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าจะแข่งอยู่แล้วครับ จะแข่งอยู่แล้วนะที่จีน เราจะมีทัวร์นาเมนต์ ที่สุดมันดูอีกทัวร์นาเมนต์หนึ่ง นะครับในช่วงเวลานะครับตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไป ทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ ของเราจะ ไปแข่งขันรอบสุดท้ายนะครับไม่ใช่รอบคัดเลือกนะ เราสามารถผ่านเข้ารอบมาได้ นะครับแต่เรา อยู่ในโถที่ลำบากหน่อยคือเราต้องไปเจอทีมชาติที่อยู่ในสายเดียวกันคือ ทีมชาติญี่ปุ่นกับทีมชาติเกาหลี ถ้าเราสามารถผ่านเข้ารอบได้นะเป็นหนึ่งในสองทีมในสายเรานะ เราก็สามารถจะมีสิทธิ์ไปลุ้นอีกขั้นตอนหนึ่งครับเพราะว่า ยู ยี่สิบ เนี่ยเข้าเพียงสี่ทีมครับไปฟุตบอลโลก เข้ารอบยังไม่พอครับยังดีไม่พอจะต้องเข้ารอบรองชนะเลิศอ่ะถึงจะได้ไปฟุตบอลโลกนะ สำหรับ ยู ยี่สิบ แตกต่างจาก ยู สิบเจ็ด นะ แต่ ยู สิบเจ็ด ที่เพื่อนๆอยากจะฟังผมพูดถึงเรื่องรายละเอียด ยู สิบเจ็ด เนี่ย อ่า ยู ยี่สิบ จะแข่งกันเนี่ยอีกไม่ถึงเดือนเนี่ยแต่ ยู สิบเจ็ด เนี่ยจะแข่งกันเดือนเมษายนครับอีกระยะหนึ่งเลย ผมขอเน้น ยู ยี่สิบ ก่อนแล้วกันครับในระยะนี้เพราะว่าจะแข่งอยู่แล้วครับ และโอกาสที่เราจะลุ้นไปบอลโลกก็ค่อนข้างจะยากเลย แต่ยังไงในความยากมันก็ยังมีโอกาสครับถ้าแฟนบอลไทยทุกคนช่วยกันให้กำลังใจน้องๆ ชุด ยู ยี่สิบ ให้เยอะๆนะครับและตอนนี้เรามีนักเตะ ที่เป็นลูกครึ่งเข้ามาช่วยหลายตัวตรงนี้นะผมคิดว่าสนุกแน่ครับ ญี่ปุ่นกับเกาหลีเราอย่าไปกลัวครับในรุ่นเยาวชนเราสู้ผมคิดว่าเยาวชนเราสู้ได้นะ เราต้องรอดูว่าจะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับทีม ยู ยี่สิบ ของเรา
บนหนทางไกล ไม่อาจจะรู้ ให้หน้าที่รออยู่ ทางสู้แห่งใจ สักวันหนึ่ง เราจะไปถึง สิ้นเส้นชัย ไปด้วยหัวใจ ด้วยใจ ที่มั่นคง ผู้เพื่อ เราหนึ่งอภัย ฉันสึกหรือไป หัวใจเดียวกัน ขอบคุณขอบคุณฟุตบอลไทยหัวใจกูลุยควัน เหมือนทางแห่งฝัน ช้างศึก รวมใจ เพื่อชาติเพื่อบรรพชนเพื่อทุกทุกคนก้าวพ้นจากใจ หัวใจนักสู้ยังกูก้องแล้วอยู่ภายใน ช้างศึกยังใจ ไปให้ถึงฝัน โอ้ยเธอชาติกันขาดแห่งความรัก เรานั้นต้องเส้นกันสักอืดแห่งฝัน เรานักกีฬานักสู้ชีวิตจิตใจตั้งมั่น ร่วมเดินไป สู่เส้นชัยไปด้วยกัน เข้าเพื่อฟุตบอลไทย วันวันเท้าไทย ไม่อาจจะรู้ แผ่นหน้าที่ลาอยู่ ข้างสู้หิมใจ สักวัน เขาจะไปถึง เส้นชัย ไปด้วยหัวใจ หัวใจ ถึงวันทำ หูเพลอ เรารู้อภัย ช้างศึกยังไป หัวใจเดียวกัน ขอบคุณครอบครัวฟุตบอลไทยหัวใจคนมวนทัน บนทางแห่งฝัน ช้างศึก ห่วงใจ เพื่อช้างเพื่อตำรวจฉันเพื่อทุกทุกคนก้าวพ้นจิตใจ หัวใจนักสู้ยังผูกก้มร้องอยู่ภายใน ช้างศึกหัวใจ ไปให้ถึงฝัน เราจะช้างกับทางแห่งความรัก เราและลองเส้นทางสักไปเป็นฝัน มองรักกิโลนักสู้ชีวิตจิตใจตั้งมั่น มองเดินไป สู่เส้นชัยไปด้วยกัน ครอบครัวฟุตบอลไทย